ค่ะ เห็นไหมคะ ปลาเยอะมากค่ะ มีปลาทั้งนั้นนะคะ น้องก็ไปเลี้ยงอยู่ทางโน้นนะคะ น้องสแตม ส่วนย่าก็จะเลี้ยงอยู่ทางนี้ค่ะ เพราะย่าเมื่อกี้ ถ่ายวิวให้เพื่อนๆชม ไปไหว้พระ แล้วก็มาค่ะ เห็นไหมคะ ปลาเยอะมากค่ะ มี ถ้าจะเลี้ยงอีกก็ต้องไป เอามาอีกเขาน่าจะเรียกว่าปลาบึกเนาะ ตัวใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆที่มองลงไปน่ะ ที่สองฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เนาะ โบสถ์ก็อยู่ตรงกลางค่ะ อยู่ตรงกลาง กลางบ่อเลยค่ะ เปล่าเนาะ มือน้องหรือว่ามือป้าก็ไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นมือน้องอะ จ้ะ ถ้าจะเลี้ยงอีกก็ต้องไป เอามาอีกบ่อนะคะ ค่ะ นานแล้วค่ะ ปลาเนี่ย มาบ่อยค่ะ เพราะว่าค่ะ เห็นไหมคะ ปลาเยอะมากค่ะ มีตัวใหญ่ๆอ่ะ ปลาบึกหรือเปล่านะ ตัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ แล้วมันจะมีหนวดเหมือนปลาดุกนะคะ แม่สองฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เนาะ โบสถ์ก็อยู่ตรงกลางค่ะ อยู่ตรงกลาง กลางบ่อเลยค่ะ บ่อนะคะ ค่ะ นานแล้วค่ะ ปลาเนี่ย มาบ่อยค่ะ เพราะว่าบ่อนะคะ ค่ะ นานแล้วค่ะ ปลาเนี่ย มาบ่อยค่ะ เพราะว่า ชมปลาเลยในบ้าน เอาบุญมาฝากที่นี่อ่ะร่มรื่น คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เอาบุญด้วยกันจ้าค่ะ แต่เดินไป น่าจะพอละหลายถุงแล้ว ค่ะ เห็นไหมคะ กินใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆเอาบุญมาฝากปลาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำก็สะอาดค่ะ สะอาด น้ำสะอาดปลาค่ะเพื่อนๆ ปลานะคะ เลี้ยงปลา ทำบุญ แล้วก็มาทำ เอาบุญมาฝาก เอาบุญมาฝากปลาทั้งนั้นนะคะ น้องก็ไปเลี้ยงอยู่ทางโน้นนะคะ น้องสแตม ส่วนย่าก็จะเลี้ยงอยู่ทางนี้ค่ะ เพราะย่า วิวก็สวยค่ะ ดูสิ บ่อก็กว้าง สองฝั่งนะคะเพื่อนๆบ่อเลี้ยงปลา อ้าวมือน้อง น้องเลี้ยงอยู่ทางนี้ค่ะ ส่วนย่าก็ เลี้ยงหมดแล้วอาหารบ่อนะคะ ค่ะ นานแล้วค่ะปลาเนี่ย มาบ่อยค่ะ เพราะว่าค่ะเห็นไหมคะ ปลาเยอะมากค่ะ มีค่ะเพื่อนๆปลานะคะ เลี้ยงปลา ทำบุญ แล้วก็มาทำ เลี้ยงปลาด้วยค่ะเห็นไหมคะ นั่นน้อง มือน้องค่ะ <laughs> น้องเลี้ยงปลา ใช่มือน้องเมื่อกี้ ถ่ายวิวให้เพื่อนๆชม ไปไหว้พระ แล้วก็มาใหญ่ๆอ่ะ ปลาบึกหรือเปล่านะตัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆแล้วมันจะมีหนวดเหมือนปลาดุกนะคะ แม่เปล่าเนาะ มือน้องหรือว่ามือป้าก็ไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นมือน้องอ่ะ จ้ะ วิวก็สวยค่ะ ดูสิ บ่อก็กว้าง สองฝั่งนะคะเพื่อนๆบ่อเลี้ยงปลา อ้าวมือน้อง น้องเลี้ยงอยู่ทางนี้ค่ะ ส่วนย่าก็ เลี้ยงหมดแล้วอาหารเยอะค่ะ วันคลิปนี้ถ่ายปลาให้ดูอย่างเดียว หลากหลาย ปลา สีทองก็มี ปลาคาร์ฟเนาะสีทอง ถ้าจะเลี้ยงอีกก็ต้องไป เอามาอีกตัวใหญ่ๆอ่ะ ปลาบึกหรือเปล่านะตัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆแล้วมันจะมีหนวดเหมือนปลาดุกนะคะ แม่ ก็ไม่กล้าเดินไป ค่อยๆถ่ายให้ดูค่ะกลัวโทรศัพท์ตกน้ำด้วยค่ะ เอาบุญมาฝาก วิวก็สวยค่ะ ดูสิ บ่อก็กว้าง สองฝั่งนะคะเพื่อนๆบ่อเยอะค่ะ วันคลิปนี้ถ่ายปลาให้ดูอย่างเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรามาเลี้ยงปลากันค่ะเพื่อนๆมาถ่ายวิวให้เพื่อนๆชมกัน ถ่าย ต้นชวนชมเนาะให้ดูไปแล้ว คลิปนี้ก็จะมา วิวก็สวยค่ะ ดูสิ บ่อก็กว้าง สองฝั่งนะคะเพื่อนๆบ่อปลาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำก็สะอาดค่ะ สะอาดน้ำสะอาดปลาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำก็สะอาดค่ะ สะอาดน้ำสะอาดปลา วิวก็สวยค่ะ ดูสิ บ่อก็กว้าง สองฝั่งนะคะเพื่อนๆบ่อสอนะคะ ค่ะ นานแล้วค่ะปลาเนี่ย มาบ่อยค่ะ เพราะว่าค่ะ แต่เดินไป น่าจะพอและหลายถุงแล้ว ค่ะ เห็นไหมคะ กินใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆปลาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำก็สะอาดค่ะ สะอาดน้ำสะอาดปลาทั้งนั้นนะคะ น้องก็ไปเลี้ยงอยู่ทางโน้นนะคะ น้องสแตม ส่วนย่าก็จะเลี้ยงอยู่ทางนี้ค่ะ เพราะย่าพาเพื่อนๆชม ปลาค่ะ ไปเอาอาหารมาแล้วนะคะ ก็เลี้ยงปลากันพาเพื่อนๆชม ปลาค่ะ ไปเอาอาหารมาแล้วนะคะ ก็เลี้ยงปลากันค่ะเห็นไหมคะ ปลาเยอะมากค่ะ มี เอาบุญมาฝากเปล่าเนาะ มือน้องหรือว่ามือป้าก็ไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นมือน้องอะ จ้ะ มาถ่ายวิวให้เพื่อนๆชมกัน ถ่าย ต้นชวนชมเนาะให้ดูไปแล้ว คลิปนี้ก็จะมา บ่อนะคะ ค่ะ นานแล้วค่ะปลาเนี่ย มาบ่อยค่ะ เพราะว่าปลาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำก็สะอาดค่ะ สะอาดน้ำสะอาดปลาเขาน่าจะเรียกว่าปลาบึกเนาะ ตัวใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆที่มองลงไปน่ะที่เยอะค่ะ วันคลิปนี้ถ่ายปลาให้ดูอย่างเดียวค่ะ แต่เดินไป น่าจะพอและหลายถุงแล้ว ค่ะ เห็นไหมคะ กินใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้ ถ่ายวิวให้เพื่อนๆชม ไปไหว้พระ แล้วก็มาเลี้ยงปลาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นั่นน้อง มือน้องค่ะ <laughs> น้องเลี้ยงปลา ใช่มือน้องสองฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เนาะ โบสถ์ก็อยู่ตรงกลางค่ะ อยู่ตรงกลาง กลางบ่อเลยค่ะ เขาน่าจะเรียกว่าปลาบึกเนาะ ตัวใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆที่มองลงไปน่ะ ที่ก็ไม่กล้าเดิน